ห้า สุนัขที่ราคาแพงที่สุดในโลก อันดับ ห้า rottweiler ราคาประมาณ แปดหมื่นหกพัน ถึง สองแสนสี่หมื่น บาท สุนัขสายพันธุ์ rottweiler ถือเป็นหนึ่งในสายพันธุ์ที่เก่าแก่ที่สุดที่มีมาตั้งแต่ยุคโรมัน โดยในอดีตถูกเลี้ยงไว้เพื่อปกป้องเหล่าทหารโรมันที่ต้องเดินทางข้ามเทือกเขาแอลป์และต้อนฝูงสัตว์ จึงทำให้ร่างกายมีโครงสร้างที่แข็งแรง ฉลาด ฝึกง่าย แต่อย่าทำให้โมโหเชียว น้องจะดุร้ายและที่สำคัญต้องให้น้องได้ปลดปล่อยพลัง ปัจจุบันน่าจะนิยมเลี้ยงเพื่อเฝ้าบ้านโรงงานโกดัง เพราะน้องจะหวงอาณาเขตและมีน้ำหนักตัวมากถึง หกสิบเอ็ด กิโลกรัม อันดับ สี่ lowchen ราคาประมาณ หกหมื่นสองพัน ถึง สองแสนห้าหมื่น บาท สุนัขพันธุ์หายากที่เคยถูกบันทึกไว้ในกินเนสบุ๊กในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ และในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ที่สำรวจอีกก็พบว่ามีเพียง สี่สิบ ตัวในโลกเท่านั้น สายพันธุ์นี้มีฉายาว่าสิงโตตัวน้อย เพราะมีขนาดตัวเล็ก จุดเด่นที่ผู้เลี้ยงมักจะต้องทำคือการตัดขนให้คล้ายกับสิงโต โกนช่วงครึ่งตัวหลังไปจนถึงข้อเท้าหลัง และเหลือที่ปลายหางไว้อีกนิด สำหรับน้องหมาพันธุ์ lowchen มีนิสัยเป็นมิตรกับเด็ก และเหมาะสำหรับเลี้ยงไว้เป็นสุนัขของครอบครัวได้เป็นอย่างดี นิสัยของน้องจะอารมณ์ดี เป็นมิตร จงรักภักดี เรียนรู้ช้า ร่าเริง และชอบเล่นสนุก อันดับ สาม Samoyed ราคาประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ถึง สองแสนแปดหมื่น บาท Samoyed เป็นสุนัขที่มีสายพันธุ์เก่าแก่ที่สืบเชื้อสายมาจากหมาป่า โดยชาว Samoyed ที่อาศัยอยู่ทางแถบไซบีเรีย ได้พัฒนาสุนัขสายพันธุ์นี้เพื่อต้อนกวางเรนเดียร์และลากเลื่อน ปัจจุบันจะเห็น Samoyed ได้รับความนิยมมากขึ้น ด้วย character ที่น่ารัก สีขาวทั้งตัว และหน้ายิ้มตลอดเวลา ถ้าเลี้ยงในบ้านเราน้องจะขี้ร้อนหน่อย เพราะขนน้องเยอะ สมัยก่อนชาว Samoyed เขาอยู่เมืองหนาว จึงอาศัยขนน้องนี่แหละช่วยทำความอบอุ่นให้ อันดับ สอง cavalier king Charles spaniel ราคาประมาณ สามหมื่น ถึง ห้าแสนห้าหมื่น บาท ชื่อของสายพันธุ์นี้ตั้งตามกษัตริย์คิงชาลส์ที่สองของสหราชอาณาจักร ประวัติน้องน่าสนใจมาก เดิมทีน้องเป็นสายพันธุ์สุนัขที่เก่าแก่ในประเทศสหรัฐอเมริกา ตอนแรกใช้ชื่อ Comforter spaniel เพราะเป็นสายพันธุ์เล็กแบบพกพาสะดวก แต่ในคริสตศตวรรษที่ สิบหก น้องก็ได้ไปอยู่บนภาพพระฉายาลักษณ์ของกษัตริย์คิงชาลส์ที่สองแห่งสหราชอาณาจักร แถมยังมีเรื่องเล่าว่ากษัตริย์นั้นอนุญาตให้พวกมันเดินไปมาไหนก็ได้ในราชวัง รวมถึงรัฐสภาด้วย น้องจึงกลายเป็นสายพันธุ์ที่ชนชั้นสูงนิยมเลี้ยง ซึ่งน้องก็ดูคุณหนูมากๆ ด้วยท่าทางกิริยาของน้องมันดูอ่อนโยน เป็นมิตรน่ารัก ตาโตและขนเรียงเส้น อันดับหนึ่ง Tibetan mastiff ราคาประมาณ ห้าหมื่น ถึง หกสิบ ล้านบาท นี่คือหนึ่งในสุนัขที่ถือเป็นสายพันธุ์เก่าแก่ของโลกที่คนทิเบตเชื่อว่ามันเป็นหมาศักดิ์สิทธิ์ Tibetan mastiff มีต้นกำเนิดอยู่ในเนปาลและจีน ที่หลายคนรักสุนัขพันธุ์นี้ก็คือ ความซื่อสัตย์ รักเจ้าของและคนในครอบครัว แต่จะดุร้ายเมื่อเจอคนแปลกหน้า และความปุกปุยตัวใหญ่สุดๆ แต่ทราบไหมว่าช่วงหนึ่งที่ทิเบตเคยประสบปัญหาทิเบตันเร่ร่อนนับแสนตัว ก็ด้วยราคาของมันนี่แหละครับ ที่จูงใจให้คนทำฟาร์มเพาะพันธุ์ขาย เพราะช่วงปี สองพันสิบสี่ มีข่าวคราวบันทึกสถิติการซื้อขายลูกหมาพันธุ์ทิเบตันแบบขนทอง ในราคา สิบสอง ล้านหยวน หรือประมาณ หกสิบ ล้านบาท แต่ก็ตามกลไกตลาดครับ มากเกินไปก็ไม่ดี สุดท้ายน้องก็ยังคงครองอันดับหนึ่งที่ค่าตัวแพงที่สุดในโลกตลอดกาล